นี่คือวิธีที่ต่ออ่าสายพานหินจานครับ เฮาบ่ต้องไปยกออกเฮาบ่ต้องยกออกเฮาหาสายพานให้มันยาวกว่า แล้วเฮาก็ตัดตัดให้มันขาดออกจากกัน ตัดออก แล้วก็มาใส่เฮาเอาเข้าไปในหินจาน เอาเข้าไปแล้วว่ามันสิตึงขนาดส่ำใดนะเฮาก็เอาเหล็กรัด เหล็กรัดตัวนี้รัดเข้าไป รัดเข้าไปก็คือสิขยับยาวสั้นได้นะครับ ขยับยาวสั้นได้ เฮาก็ขันให้มันแน่น ขัน ขันให้มันแน่น มันแน่นแล้ว คือบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันในหันนะครับเฮาสิขยับเอาก็ได้สิขยับโมเล่ลองมึงก็ได้สิขยับไปหน้าไปหลังไปข้างไปหยังก็ลองมึง ลองได้ทุกวิธีนะ ขันแน่นปึ๊บเฮาก็ คือเข้าไปมันก็สิดึงมันก็สิแล่นนะตัวนี้ก็สิแล่นตามตัวนี้คือเฮาตะไคร้ตัดออกครับตัวมันเหลือนี่ตัดออกให้มันสั้น มันก็จบตัวนี้ก็คือวิธีการคือต่อสายพาน ในหินจาน
ตัวนี้คือแนวอันนั้น
ตัวนี้คือเหล็กรัด
เรียกรัดที่เขารัดก๊อกน้ำนะครับ
เออ
แนวรัดก๊อกน้ำ
ประมาณกว้างนิ้วหนึ่ง
หู้นี่จะเป็นหู้นิ้วหนึ่งครับหู้นี่ หู้ว่องนี่นิ้วหนึ่งครับ มีขายตามร้าน วัสดุก่อสร้างทั่วไปเด้อครับ
ร้านอะไรรถน่ะรถเกี่ยวรถหยังน่ะมันจะมี
ครับ
ร้าน อันนี้รถเกี่ยวครับรถอะไรรถนี่แหละคือให้มันกว้างตัวนี้กว้างนิ้วหนึ่ง